เมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ณ แผ่นดินทองพระมหาเจดีย์ทัตตชีโว ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี ได้มีการจัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีด้วยเช่นเดียวกัน โดยเป็นการที่ได้ร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ โดยการจัดทอดกฐินในปีนี้นะครับ ก็เป็นไปเพื่อสร้างอาคารสำนักงานประสานงานพระมหาเจดีย์ทัตตชีโว และห้องปฏิบัติธรรมใต้อาคาร 6 ผ่านระบบซูมออนไลน์ และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นะครับ การร่วมประกอบพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ ก็มีการจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมพิธีกรรมที่ศูนย์กลางพิธี ในส่วนของพุทธศาสนิกชนที่ไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมงานบุญที่ศูนย์กลางพิธีได้นะครับ ก็สั่งสมบุญร่วมกันผ่านระบบออนไลน์ สำหรับประธานเอกพิเศษสุดครับ ประธานกฐินบรมจักรพรรดิในปีนี้ คือกัลยาณมิตรสมพรเกาเล็กกัลยาณมิตรวัฒนี กัลยาณมิตรอินขออภัยนะครับกัลยาณมิตรวัฒนีอินทรศรีกัลยาณมิตรระเบียบรอดพันธ์และกัลยาณมิตรสายทองสุทธิสารนะครับ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูประหลัดทวีพรหมเทโวให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ โดยนำสาธุชนทุกท่านครับปฏิบัติธรรม จากนั้นก็เป็นการกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆนะครับ สำหรับศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี พระมหาเจดีย์ทัตตชีโวนะครับ ก็มีการอบรมนะครับสร้างพระให้เป็นพระแท้ แล้วก็สร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการมากมาย โดยกิจกรรมที่สำคัญนะครับ ก็จะมีการบรรพชาสามเณรบวชพระ แล้วก็กิจกรรมอบรมเยาวชน เช่นเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกเป็นต้นนะครับ ก็เป็นไปเพื่อที่จะได้ขยายงานของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ด้วยธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ยังมีพระมหาเจดีย์ทัตตชีโวครับ ที่เป็นศูนย์รวมดวงใจนะครับของผู้คนให้ได้มาสักการะนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกกิจกรรมงานบุญของผู้มีบุญที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ